โรงเรียนคุณภาพของชุมชน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยคัดเลือกโรงเรียนหลักของชุมชน มีการบริหารจัดการงบประมาณ บุคลากร สิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อม มีหลักการทำโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เกิดจากการรวมโรงเรียนเครือข่าย 1:7 หรือ 1:8 หรือในอัตราส่วนที่มากที่สุด ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสามารถดำเนินการได้ ให้มีโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เป็นศูนย์กลางการเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองชุมชนเกิดการยอมรับในการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูแลนคา ณ บ้านท่าหินโงม หมู่ 1 ถนนสายท่าหินโงมเมืองชัยภูมิ ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต 1 เปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ 40 ไร่ สร้างเป็นอาคารชั่วคราวจำนวน 4 ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีนายทองอินคลังชำนาญทำหน้าที่ครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่าหินโงม บ้านแจ้งเจริญ บ้านวังน้ำเขียว และบ้านใหม่บัวงาม โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีอักษรย่อ คือ ท.ง. ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ลักษณะของสัญลักษณ์เป็นรูปรัศมีแฉก อยู่รอบพระมหาพิชัยมงกุฎ เหนือรูปวงกลม ภายในวงกลมมีอักษรย่อ ทง คืออักษรย่อโรงเรียนบ้านท่าหินโงม และส่วนล่างมีตัวอักษรคำว่าโรงเรียนบ้านท่าหินโงม สีประจำโรงเรียนคือสีเขียวเหลือง สีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงามทางผู้เรียน สีเหลือง หมายถึง แสงสว่างแห่งปัญญา คติพจน์ ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คำขวัญ สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย เอกลักษณ์ นาฏศิลป์ดีเด่น เน้นเทคโนโลยี มีชีวิตที่พอเพียง อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้งาม โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ นายนิวัฒน์แก้วเพชร รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่ นายสงัดคำเรืองศรี ศึกษานิเทศประจำศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเครือข่ายม.หินขาว นางสาวหทัยนุชบุญเพลิง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิมพิสา ชัชวพันธ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางชัชดาพร ภารา ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 19 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน ธุรการโรงเรียนจำนวน 2 คน และนักการจำนวน 2 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 29 คนจำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ปีการศึกษา 2563 ซึ่งแยกตามช่วงชั้นมีจำนวนดังนี้ ช่วงชั้นอนุบาลจำนวน 53 คน ช่วงชั้นที่ 1 จำนวน 123 คน ช่วงชั้นที่ 2 จำนวน 96 คน ช่วงชั้นที่ 3 จำนวน 178 คน นักเรียนจากโรงเรียนสาขาบ้านวังคำแคนจำนวน 10 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 460 คนโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจในระดับชาติดังนี้ รางวัลเหรียญเงินสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียนด้านวิชาการ โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลต้นแบบโรงเรียนสุขภาวะ โครงการพัฒนาชุมชนส่งเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ หุบเขาภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี 11 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ในการดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ได้ดำเนินงานโดยได้สำรวจข้อมูลโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย เป็นโรงเรียนที่สามารถที่จะรวมได้ ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิมพิสา ชัชวพันธ์ มีข้าราชการครูจำนวน 19 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน นักเรียนจำนวน 450 คน 2. โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สาขาบ้านวังคำแคน ผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิมพิสา ชัชวพันธ์ มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน นักเรียนจำนวน 10 คน 3. โรงเรียนบ้านวังโพน ผู้บริหารสถานศึกษา นายสุภชัยประเสริฐนู มีข้าราชการครูจำนวน 15 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน นักเรียนจำนวน 197 คน 4. โรงเรียนบ้านห้วยหมากแดง ผู้บริหารสถานศึกษา นายพีรวัฒน์ อินทิพร มีข้าราชการครูจำนวน 6 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2 คน นักเรียนจำนวน 104 คน 5. โรงเรียนบ้านห้วยผักหนาม ผู้บริหารสถานศึกษา นายปราโมท ขวัญยืน มีข้าราชการครูจำนวน 3 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน นักเรียนจำนวน 80 คน 6. โรงเรียนบ้านหนองแวง ผู้บริหารสถานศึกษา นางพัฒนันท์ พัฒนพุทธิเลิศ มีข้าราชการครูจำนวน 9 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน นักเรียนจำนวน 123 คน 7. โรงเรียนบ้านลาดผักหนาม ผู้บริหารสถานศึกษา นายสุขสันต์ ผาดไทยสงฆ์ มีข้าราชการครูจำนวน 13 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน นักเรียนจำนวน 151 คน 8. โรงเรียนหนองฉนวนวิทยาคม ผู้บริหารสถานศึกษา นายกิติภพ กุลจันทร์ มีข้าราชการครูจำนวน 8 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1 คน นักเรียนจำนวน 95 คน 9. โรงเรียนบ้านซับสีทอง ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวหนึ่งฤทัยจารุวงศ์ มีข้าราชการครูจำนวน 4 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน นักเรียนจำนวน 71 คน โดยโรงเรียนที่จะเข้าร่วมทั้งหมด 9 โรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน 77 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 32 คน นักเรียนจำนวน 1,281 คน โดยแต่ละโรงเรียนมีระยะทางห่างจากโรงเรียนบ้านท่าหินโงม ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สาขาบ้านวังคำแคน ระยะทาง 3 กิโลเมตร 2. โรงเรียนบ้านวังโพน ระยะทาง 8 กิโลเมตร 3. โรงเรียนบ้านห้วยหมากแดง ระยะทาง 5 กิโลเมตร 4. โรงเรียนบ้านห้วยผักหนาม ระยะทาง 3 กิโลเมตร 5. โรงเรียนบ้านหนองแวง ระยะทาง 6 กิโลเมตร 6. โรงเรียนบ้านลาดผักหนาม ระยะทาง 10 กิโลเมตร 7. โรงเรียนหนองฉนวนวิทยาคม ระยะทาง 1 กิโลเมตร 8. โรงเรียนบ้านซับสีทอง ระยะทาง 4 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เนื่องด้วย 1. ด้านกายภาพ โรงเรียนสามารถพัฒนาเป็นหลักที่ให้โรงเรียนอื่นมาเรียนรวมได้ ในอัตรา 1:7 หรือ 1:8 หรืออยู่ในอัตราส่วนมากที่สุดที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสามารถดำเนินการได้ โรงเรียนมีพื้นที่จำนวน 40 ไร่ และมีความเหมาะสมที่สามารถพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักเรียนได้ มีความพร้อมด้านระบบสาธารณูปโภค การคมนาคมสะดวก 2. ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรทางการศึกษาตระหนักให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. ด้านภาคีเครือข่าย ชุมชนมีความเข้มแข็ง ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาเป็นอย่างดี ภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่นและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดี โรงเรียนได้จัดของงบประมาณตามโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ดังนี้ ด้านอาคารสถานที่ จำนวน 34,996,100 บาท งบซ่อมแซม จำนวน 993,600 บาท โรงเรียนบ้านท่าหินโงม รายการอาคารเรียนและอาคารประกอบพื้นที่ 40 ไร่ 1. อาคารเรียนอนุบาล 3 ห้องเรียน มูลค่า 4,219,000 บาท 2. อาคารโอเบก 106 ล/61 มูลค่า 7,926,000 บาท 3. โรงอาหารแบบ 101 ล/27 พิเศษ มูลค่า 13,518,000 บาท 4. สนามฟุตบอล ฟ.3 พิเศษ มูลค่า 1,698,000 บาท 5. บ้านพักครู 8 ครอบครัว มูลค่า 4,142,000 บาท 6. สนามกีฬาอเนกประสงค์ มูลค่า 1,307,700 บาท 7. ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนชาย 6 ที่/49 มูลค่า 665,900 บาท 8. ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนหญิง 6 ที่/49 มูลค่า 525,900 บาท มีนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้านให้ได้รับความรู้ มีความสุข และเป็นแหล่งให้ความรู้และส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาอาคารเรียนให้ทันสมัย อาคารประกอบครบครัน แหล่งเรียนรู้หลากหลาย พร้อมด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ครูครบชั้นเรียน ครบวิชาเอก มีครูเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีบุคลากรสนับสนุน ผู้บริหารกล้าเปลี่ยนแปลง เป็นศูนย์กลางการศึกษาของชุมชน เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงมีงบประมาณที่เพียงพอ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ